กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันนะครับรวมหวยซองนะครับ รวมหวยซองนะครับ มาแล้วนะครับท่านผู้ชม แม่จำเนียรนะครับ แม่จำเนียรหวยซองนะครับ แม่จำเนียรหวยซองนะครับงวดนี้นะครับ ข้อมูลบนนะครับ วิเคราะห์งวดวันที่1กรกฎาคม66นะครับให้หลัก5มานะครับท่านผู้ชมให้หลัก5มานะครับ เด่น5นะครับ54 59 54 59นะครับ3ตัวให้มา1ชุดนะครับ6 5 9 6 5 9 6 5 9นะครับ เลขท้ายล่างนะครับให้หลัก8นะครับเด่นให้หลัก8นะครับ28 68 28 68นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแม่จำเนียร หวยซองนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชมรวยนำโชคเงินล้านนะครับบนนะครับให้หลัก8นะครับบนให้หลัก8นะครับ3ตัวบนให้หลัก8นะครับเด่นให้หลัก8นะครับ3 2 8 4 5 8 6 8 8 2ตัวบนนะครับ28 58 88ล่างนะครับให้หลัก5นะครับล่างให้หลัก5นะครับ เด่น5นะครับ53 56 59 53 56 59นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ตามต่อนะครับมาแรงรวยจริงนะครับมาแรงรวยจริงนะครับงวดวันที่1กรกฎาคม66นะครับ ให้มานะครับเด่นให้หลัก5นะครับลองให้หลัก8นะครับข้อมูลบนนะครับ2ตัวนะครับจับคู่เด่นนะครับ35 95 35 95รองนะครับให้38 98 38 98 3ตัวให้มา3ชุดนะครับท่านผู้ชม6 3 5 7 9 5 4 9 8ล่างนะครับเด่นให้หลัก2ลองให้หลัก6เด่นให้หลัก2ลองให้หลัก6จับคู่เด่นนะครับ25 28 25 28รองนะครับให้65 68 65 68นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับมาแรงรวยจริงนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ แจ็คพอตแตกนะครับงวดวันที่1กรกฎาคม66นะครับบนนะครับบนให้หลัก7นะครับท่านผู้ชมบนให้หลัก7นะครับ จับคู่นะครับ57 87 57 87นะครับ ข้อมูลล่างนะครับให้หลัก4นะครับเด่นให้หลัก4นะครับจับคู่นะครับจับคู่ล่างนะครับ42 49 42 49นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับโชคดีรวยเงินล้านนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คนชอบวิ่งนะครับ งวดวันที่1กรกฎาคม66นะครับ วิ่งบนนะครับวิ่งบนให้มานะครับให้หลัก4กับหลัก7นะครับให้หลัก4กับหลัก7นะครับวิ่งล่างนะครับให้หลัก5กับหลัก8วิ่งล่างให้หลัก5กับหลัก8นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคนชอบวิ่งนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อนะครับ เด่นสุดนะครับบนนะครับท่านผู้ชมเด่นสุดบนนะครับตัวเดียวนะครับ ให้หลัก7นะครับเด่น7วิ่ง7ลูด7เลยนะครับ3 7 6 7 3 7 6 7 3 7 6 7นะครับตัวเดียวนะครับเน้นๆนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเด่นสุดนะครับ เด่นสุดล่างนะครับท่านผู้ชมเด่นสุดล่างนะครับให้หลัก5นะครับชอบ5งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชมตัวเดียวนะครับให้หลัก5มานะครับ5 4 5 9 5 4 5 9 5 4 5 9นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับงวดวันที่1กรกฎาคม66นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับงวดนี้โชคดีมีโชคนะครับหมานหมานเฮงเฮงทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ ตามต่อนะครับ หวยซองเก่งบนนะครับงวดวันที่1กรกฎาคม66นะครับให้หลัก4นะครับท่านผู้ชมให้หลัก4มานะครับเด่น4นะครับเก่งบนนะครับ ให้หลัก4มานะครับ5 4 9 4 5 4 9 4 5 4 9 4นะครับขอให้โชคดี รวยสมหวังนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับหมานๆเฮงๆนะครับงวดนี้นะครับถูกหวยทุกท่านรวยๆทุกทุกคนนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมงวดนี้โชคดีมีโชครวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงหมานหมานหมานทุกทุกท่านทุกทุกคนกราบสวัสดีครับ